นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ ถ้าฟังบ่ดี คึจั่งวลีที่ตั้งคำถาม วัดเก่าบ่อ วัดเก่าบ่อ อาราม คือตั้งคำถาม วัดเก่าแล้วบ่ ผ่านฝนหลายปี 2564 30 ปีแล้วหนอ พวกดิฉันจะเล่าสรภัญญย่อๆ คุณแม่คุณพ่อขอเชิญรับฟัง มา จะกล่าวความใน ที่ตั้งใจ จะได้พรรณนา เพื่อน้อมถวายเสียงแทนพระคุณหลวงตา พระครูภาวนา กิจจาทร เก่าบ่อก่อนเป็นดงไพร คนไกลห่าง เคยเป็นบ้านร้าง ด้วยโรคห่า อหิวาตกะสมัยนานมา ผู้คนต้องลา แรมร้างไกล ไปตั้งบ้านใหม่ บ่อชะเนง เกรงโรคฮ้าย ไผกะย้านตาย ตั๋วละว้า เก่าบ่อร้างนานไปตามกาลเวลา จนหลวงปู่ขาวอนาลโยมา อยู่จำพรรษา โบสถ์เก่า เล่าความหลังที่ยังบ่โดนพอดี 2544 หลวงตาพาสร้างโบสถ์ใหม่ 2546 ตกปีโชคปีชัย ถาวรเจติยะ มหาวิหารรวมใจ ก็สดใสเพลิดแพร้ว หอแก้ว หอพระไตร ก็งามตา ดังหยาดจากฟ้า ดาวดึงส์ตรึงใจ สังเวชนีย์สี่สถานอยู่แสนไกล หลวงตาตั้งใจมาสร้างไว้ให้บูชา ผู้ใดผ่านมายกมือขึ้นสาธุการ อนุสรณ์สถานถิ่นบุรพาจารย์กองทัพธรรม จะได้หมดเคราะห์เพราะมีบุญน้อมนำ คันเจ้าอยากไปคลำ กะคลำเบิ่งสาสร้างใหญ่ พูดแทนความในใจสาธุชนประชาชี พวกฉันจะสร้างความดี แทนพระคุณเรื่อยไป ถวายพรพระสังฆรัตนะด้วยหัวใจ เป็นสุขสดใสที่ได้พึ่งบุญหลวงตา 19 ตุลา สัญญาจะมาทุกปี อุบาสิกาคนนี้ สิบ่ขี้คร้านหายใจ ญาติธรรมจ๋า ทุกท่านที่มาทั้งใกล้ไกล เชิญเถิดนะ เชิญเราร่วมจิตใจ น้อมบุญถวายแด่หลวงตา สาธุ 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 นิพพานะปัจจโย โหตุ